ซูโม่เนี่ย มันขำในสายตาทุกคนอยู่แล้ว
อืมพอเป็นซูโม่นะ
แต่มันเป็น elite
อืม
ไม่ใช่คำหยาบนะ elite ในภาษาอังกฤษหมายถึงว่า
ค่ะไม่ใช่ค่ะ ปัญญาชน
ไม่ใช่ฮะ ทางยุโรป ก็อาจจะอย่างนั้นแต่ว่า
ค่ะ
ของญี่ปุ่นนี่ elite สำหรับซูโม่มันคือ ชนชั้นพิเศษอะไรไม่รู้ซูโม่นี่เขาต้องเติบโตมาอีกแบบนะ
อืม
เป็นเผ่าพันธุ์สปีชีส์อะไรที่เขานับถือ
อืม
เหมือนซามูไรอีกฟากอะฮะ
ค่ะค่ะ
บูชิโดเลยเพราะนั้นเอ๊ะถ้าคำนี้มาจะมีความน่ารักอยู่ขณะเดียวกันก็ high end high end อะไรสักหน่อย
มีนิดนึง
สำอางก็คือว่าเฮ้ยเราไม่ใช่เกลือกกลั้ว หรือว่าคลุกฝุ่นหรืออะไรนะอาจจะเป็นความพยองหรือหยิ่งของเราตอนนั้นว่าเรามีการศึกษานะอะไรหรือเปล่าคำนี้เลยเข้าไปเท่านั้นเองครับ
อื ม ค่ะ แล้วเวลาเลือก character ของแต่ละคนล่ะคะคือแต่ละคนเนี่ยมี character ของตัวเองอยู่แล้วหรือเปล่าคะในการที่มารวมกลุ่มเป็นซูโม่แล้วพอมารวมตัวกันแล้วตลกอะค่ะไม่ว่าจะเป็นซูโม่เอซูโม่เจี๊ยบซูโม่กิ๊ก
พี่หนีคำนี้ไม่ได้เลยน้องอาร์ตก็ยังเรียกตลกอยู่พี่โอ้โหพี่ขอใช้เวลา
โอ้ขอโทษค่ะก็ยังขำยังขำอยู่
โอ้เราพยายามหนีมา30 ปีกับคำนี้นะเพราะคนดูถูกตลกนะฮะเราต้องการเข้าไปเปลี่ยนให้
อืม ค่ะ
นะแต่ว่าเราก็ยังเรียกตลก แต่ว่าน้องก็คงหมายถึงในอีกความหมายเหมือนกันนะฮะมันก็มีความคมอะไรอยู่นั้นเนี่ยเด็กเหล่านี้เล่นละครสถาปัตย์มาฮะซึ่งพี่เริ่มมาหลายปีแล้ว
อืม
ก็เห็นตัวเรียงกันมาเป็นทีละรุ่นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็คัดมา แล้วก็มีเด็กฝากอย่างเช่นน้องเป๊ปซี่อย่างเงี้ยก็เป็นน้องของพี่อั๋นซึ่งพี่อั๋นอยู่สถาปัตย์
โอ้ ค่ะ
ก็ เด็กเส้นอันนี้ก็เข้ามาได้หรือคนอื่นแล้วก็ไม่ได้รังเกียจนะไม่ได้จำเป็นว่าต้องสถาปัตย์ต้องจุฬาอะไรเงี้ยแต่มันใกล้ตัวแล้วเรียกง่าย ในหลายๆงาน
เคยเห็นกันคุ้นเคย
ก็เอาตัวเหล่านั้นมาดังนั้นเจี๊ยบก็เลยกลายเป็นซูโม่เจี๊ยบ
อืม ค่ะ
น้องตามาเป็นซูโม่ปัญญาแต่ว่าเขาอยู่ในรายการอื่นมาก่อน
อ่า
ก็เลยไม่มาเรียกซูโม่
ค่ะ
ตัวก็เป็นพิธีกรให้เราแต่เขามาก่อนใช่ไหมฮะแล้วก็เกิดโคกเออิด
อืม
พี่คงนับไปทั่วนะฮะกิ๊กอรุณ
เยอะมาก
เยอะฮะเยอะแห้ว มีน้องแดงเนี่ยแหละไม่ค่อยออกหน้าจอ
น้องแดงเหรอคะ
แต่เป็นมือสคริปต์
อ๋อ
เป็นผอ.ที่นี่ผอ.รายการแล้วก็มอบรูปนี้ให้พี่เขาเข้าใจ
น้อง ค่ะ ซึ่งเราตั้งสดเลย
ก็พี่ไม่เข้าใจเจตนาเขาแต่ว่า เป็นบุคคล ของโลกซึ่งพี่ชื่นชมทั้งตัวที่แสดงและตัวชีวิตจริง
อืม ค่ะ พี่ตู้คะเวลาที่เรามีเรื่องเครียดๆนะอย่างพี่ตู้บอกว่าอ่ะใช้คำว่าเพชฌฆาตความเครียดก็อยากให้สังหารความเครียดไม่อยากให้วิตกกังวลอย่างเงี้ยเวลาเรามองไปรอบๆตัวเราแล้วเราเครียดขึ้นมาเราจะสังหารความเครียดได้ยังไงบ้างคะพี่ตู้
ถ้าหัวเราะเยาะไอ้ความกลัวได้นะครับ ถ้าพ้นความกลัวนะน้องอาร์ต
ค่ะ
คนจะไม่มีปัญหาเรื่องเครียดเลย
อืม
มนุษย์เครียดเพราะว่าเรากลัว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเลิกขี้ขลาดอันนี้ก่อน นี่มันยาวนะถ้าอธิบายว่าทำไงเลิกขี้ขลาดทิ้งไว้แค่นี้เพราะว่าอธิบายจริงมันต้องบนเวทีแล้วว่ากันเป็นชั่วโมง คนเราเนี่ยมีปัญหาเดียวตอนนี้
ค่ะ
ทุกเผ่าพันธุ์ทุกสปีชีส์คือ พอกลัวปั๊บมีปัญหา
อืม
เลิกกลัวหมดปัญหา แค่นี้น่าจะเข้าใจหรือว่าต้องขยาย
เข้าใจค่ะพูดง่ายแต่เหมือนทำยาก
อ๋อจะไอ้การเลิกกลัวให้เลิกขี้ขลาดนี่มันเรื่องที่ต้องสาวกลับไปถึงสมัยทวารวดีว่าเราเติบโตมาอย่างไรทำไมเราจึงค่อนข้างจะไม่ค่อยกล้าอะไรนะฮะเราไปก็ถอยไปแก้ไม่ได้ไง
โอ้ อืม ค่ะ อืมฉัน
ต้องแก้ตรงนี้ต้องหักด้ามพร้าฮะ
ค่ะ
ซึ่งแม้ยากก็ทำได้
อืมแล้วถ้าเกิดว่าเราจะมองโลกด้วยแบบยิ้มยิ้มหรือว่าสามารถมีอารมณ์ขันกับสิ่งที่เกิดขึ้น พี่ตู้แนะนำได้ไหมคะว่าทำยังไง
มันทำไม่ได้ครับน้องอาร์ตมันต้องแก้โลก
โอ้
ให้มองแล้วเราต้องยิ้มได้ไม่ใช่ว่าไปฝืนยิ้มกับโลกซึ่งดูไม่ได้และไม่น่ายิ้ม
อืม
มันเป็นรายการสดเนี่ยพี่ระมัดระวังนะคุยกับน้องอาร์ตนะจริงๆพี่ควรจะขยายความให้จบว่าไอ้การเลิกกลัวเนี่ย
ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ อืม
มันง่ายนิดเดียวฮะอย่าให้สิ่งที่น่ากลัวนั้น คงอยู่
ค่ะ
ถ้ามันเลว
อืม
พี่สั้นๆได้ไหมฮะ แล้วจะรู้เลย
ค่ะ
ถ้าคนดีน่ากลัวคนชั่วจะสุภาพ สำหรับรายการสดพูดแค่นี้น่าจะเข้าใจนะ
อืม ค่ะเข้าใจเข้าใจ
เพราะนั้นรวมตัวคนดีให้น่ากลัวเขามีสมาคมลับฟรีเมซัน อิลูมินาติ
อ่า
ย้อนไป Priory of Sion ถึง Knight Templar หรืออะไรเนี่ยอันพี่ต้องขยายบนเวทีนี้เพราะว่าเราจะก่อตั้งแล้วครับ
ค่ะ อืม อืมเหรอคะจะมีการ
วันที่ 4 มีนาเราจะก่อตั้งคงมีสมาชิกมาร่วมประมาณ4 คนอะไรอย่างนี้
โอ้โหเยอะเยอะมากอย่างน้อยก็มีจุดเริ่มต้นนะคะ
ได้4ก็เก่งแล้วครับประเทศนี้
ใช่ <laughs> อย่างน้อยก็มีคนมีการเริ่มต้นนะคะพี่ตู้
ต้องเริ่มครับ
ค่ะพี่ตู้นอกจาก เราจำบทบาทของพี่ตู้ได้จากเพชฌฆาตความเครียดนะคะก็พี่ตู้ก็มีจากเพชฌฆาตความเครียดก็มีโฆษณาตามมาด้วยนะคะที่เป็นมุกขำขันนะคะแล้วมีละครมีหนังเราเคยเจอกันใน ละครด้วยนะคะตอน
เป็นละครที่น่ารักมากเลยครับท่านผู้ชมตอนนั้นน้องอาร์ตอายุ12 ขวบ
ค่ะ
หนูเล่นเรื่องแรกหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่เรื่องแรกค่ะไม่ใช่เรื่องแรก
โอ้อย่างว่านะเป็นลูกศิลปินก็คงงานเยอะนะ
<laughs> ก็ตามเข้าไปเล่นๆไป
ณวันนี้ผมเห็นน้องอาร์ตก็ยังรู้สึกว่าเขาอายุ12นะ
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่ตู้
มันไม่เคยเปลี่ยนเลย ว่างๆพี่จะชวน เรามีร่วมฉากกันใช่ไหมนั่นแหละหนูเป็นหมูหวานหรือหมูแดงในเรื่อง
อุ้ยเห็นอาร์ตเยอะมากเลยค่ะ หมูแดงค่ะพี่ตู้เราควรจะให้เห็นฉากที่เป็นพี่ตู้เยอะๆนะคะไม่ควรเห็นอาร์ตเยอะมากนะคะ
นะฮะเสื้อกั๊กสีฟ้า น้องอาร์ตจะอยู่ใน โอ้ยหน้าใสๆกันหมดเลยนะผมดกนะ
ใช่ค่ะทุกคนยังแบบ
ยุคนั้นมันดีนะเรื่องว่า
อย่างน้อยเราก็เคยสวยหนุ่มแล้วก็เด็ก
บรรยากาศ พี่ว่า ถ้าบรรยากาศการเมืองดีเหมือนสมัยนั้นเนี่ยผมจะดกทุกคนฮะ
<laughs>
มัน <laughs> ขอดูน้องอาร์ตหน่อยแล้วนี่นั่งอยู่นี่นะฮะ
ไม่ต้องแล้วค่ะไม่ต้องแล้วค่ะ <laughs>
โอ้หนูเปลี่ยนไปไม่เยอะเลยล่ะ
เปลี่ยนไปเยอะมากค่ะพี่ตู้คะตอนนี้ ทำให้เราดูดีขึ้น
ลองอย่างนี้ไหมฮะคุยกับผอ.ฝ่ายรายการไทย PBS ดูว่า
ค่ะ
ภาค2กลับมา
โอ้โหวนาลีเนี่ยเหรอคะพี่ตู้คะ
ลูกๆของเรา สร้างเรื่องใหม่ขึ้นมาแล้วแล้วเราก็เล่นด้วย
โอ้โห
footage ก็สามารถใช้ได้คือเวลา feedback กลับไป flashback นึกถึงอดีตก็เอา footage เหล่านี้มาดูอ๋อพ่อแม่เคยอย่างนี้อย่างนี้นะมีปัญหาแล้วแก้อย่างนี้อย่างนี้แล้วลูกของรุ่นหนูละมีปัญหาละ เดินเรื่องแบบเดียวกันลักพาตัวเข้าป่าแบบนี้กันที่5คู่เลยฮะ5พระ5นางเลยถ้าไทยPBSสนใจนะพี่พูดที่นี่แห่งแรกนะครับ ถ้าไม่สนใจเดี๋ยวไปช่องอื่น
อ๋อนะคะจริงๆแล้วพี่ตู้อยากทำอะไรอีกบ้างคะ
พี่อยากทำอะไรที่คนอื่นยังไม่ทำเท่านั้นนะฮะ
อืม
เพราะว่าถ้าไม่มีมนุษย์ที่บ้าบินเนี่ยใช้คำนี้ถูกไหม
บ้าบิ่นก็โอเคนะคะพี่ตู้
นะ
บ้าบิ่น
ไม่รู้สิถ้าไม่มีคนเหล่านี้มันก็ไม่มีรถยนต์เครื่องจักรไอน้ำเก้าอี้แก้วน้ำมันต้องหาคนใช่ไหมฮะไอเราซึ่งเชื่อในระบอบที่
ค่ะ เครื่องดนตรี
ยอดฮิตว่าประชาธิปไตยเสียงข้างมากกำหนดโลกเนี่ยผิดหมดเลยนะฮะผิดหมด คนสร้างโลกเป็นคนส่วนน้อยหมดเลย
อืม
เครื่องบินนี่สร้าง2คนเองนะสองพี่น้อง
ต้องมีคนกล้าบ้าบิ่น
เครื่องจักรไอน้ำนี่เจมส์วัตต์คนเดียว
ค่ะ
ใช่ไหม แล้วก็บางทีคนเดียวเนี่ยสร้างอะไรตั้งเยอะแยะอย่างอีตาเอดิสันเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ไม่ใช่คนหมู่มากสร้างโลกนี้ไม่ใช่ คนหมู่มากเนี่ยมันมาจากระบอบดัดจริตซึ่งเราเอามาใช้กันแล้วก็ไปไม่ถูกแล้วตอนนี้ไม่รู้จะ แก้ยังไงแล้วมันถึงทางตัน
อืม
นะแล้วน้องอาร์ตก็มาถามพี่ในรายการว่า ประเทศชาติเป็นอย่างนี้เราจะทำยังไงให้อารมณ์ดีกันพี่บอกต้องแก้กันที่ระบอบ
ค่ะเวลาเราเห็นเรื่องราวต่างๆนะคะแล้วพี่ตู้นะคะนอกเหนือจากบทบาทของการเป็นนักแสดงนะคะแล้วก็พิธีกรที่หลายคนยังจดจำได้ดีนะคะยังมีอีกงานหนึ่งนะคะที่พี่ตู้ทำอยู่ประจำนั่นก็คือการจัดทอล์กโชว์นะคะซึ่งเร็วๆนี้กำลังจะมีทอล์กโชว์ในวันเกิดของพี่ตู้ด้วยนะคะติดตามต่อได้ในศิลป์สโมสรช่วงหน้าค่ะ
ปล่อยให้มันหนีกันไปได้ยังไงวะ
มีคนมาช่วยมัน
มีคนมาช่วยมัน ทำไมตัวละครเรื่องนี้มันเยอะอย่างนั้นหนังไทยบางเรื่อง บนรถยังตดโอ้โห
แกน่ะตด